ตอนนี้เราก็มาถึงถ้ำคูหาสวรรค์2ห้องนะครับ เขาล้านเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ชมธรรมชาตินะครับบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เราก็ไหว้นะครับ เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าถ้ำนะครับ ปู่หินย่าหินปู่แลย่าแลครับ นาคีนาคานาคราชคนเมืองบางบทคนเมืองรับแลเจ้าของสถานที่นะครับที่เราเข้ามานะครับ มาด้วยความเคารพนะครับ ถวายน้ำถวายดอกบัวเครื่องสักการะบูชาธูปเทียนนะครับ ถวายบุญที่เราทำมาด้วยความตั้งใจดีนะครับ ในการสร้างพระนะครับ สร้างวิหารลานเจดีย์ใช่ไหมพี่ชัยนะครับ
ถูกต้องครับ
แล้วก็นี่ก็แจ็คนะครับกัลยาณมิตรนะครับ ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมทางใหม่นะครับ
เมื่อก่อน
ก็เจอกันเมื่อกี้ครับ เจอกันที่ตีนเขาที่วัดนะครับ
หลาย ห้าปีที่แล้วจาก
ครับ
หมอชัยมาบ้านเขา
ครับ
ถูกเลขทุกงวด
ครับ
เขาไม่ถูกแต่เราถูก
อ้าว
แต่ถ้าเขาถูกกับเราไม่ถูก
เขาทำบุญทีเป็นหมื่นนะเขาเป็นวิศวกรโยธานะ
อืม
อดีตวิศวกรโยธา
แอบไปถูกคนเดียว
ครับ
แต่ก็ถูก2ตัวบ้าง3ตัวบ้างทีละหมื่น
ทำบุญช่วยสร้างบ้านพุทธะถวายเงินทีเป็น
อืม
เงินที่เราถวายเราก็ได้คืนมาถูกหวย
หมื่น
ครับ
นั่นคือการทำบุญ
เทวดาก็คืนให้หมด
ครับ
ไวมากผลตอบแทนไวมาก
อืม
ก็เท่ากับเราไม่ได้ออกอะไรเลยเทวดาเขาออก
ทำด้วยความเคารพ
ครับ
แต่เอาอาศัยว่าอาศัยสังขารกายหยาบเป็นคนทำแทน
ไปก่อน ออกเงินไปก่อน
อืม ครับ
แล้วแผ่บุญให้เทวดาทีนี้ผลตอบแทนเทวดาก็ เอามาคืนเราอีก
อ๋อ
อาจจะบวกกำไรให้หน่อยนึง
<laughs>
ก็เราก็มีกำลังใจที่จะทำต่อนะครับบุญกุศล
ครับ
ถ้าเราเห็นผลเราก็จะไม่ท้อว่าเป็นคนดีไปทำไมวะทำบุญไปทำไมวะ
ครับ
บางคนเขากว่าจะ ได้รับผลลัพธ์ตอบแทนกลับมามันก็ต้อง ถมบ่อถมเรื่อยๆถมเรื่อยๆเขาเรียกว่าเอาบุญเติมไปในบ่อตัวเองเรื่อยๆ
ครับ
บางทีมันยังไม่สำลิดผล
ครับ
อย่าไปท้อครับพี่น้องอย่าไปท้อเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยบาปมันสั่งสมมาไม่เท่ากัน บางคนต้องเคลียร์บาปก่อนเนาะ ทำบุญเยอะๆทำบุญเยอะๆนะ คนที่เขาถึงแล้วอย่างคุณชาติเนี่ยเขาก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่อง ว่าจะต้องมาทำเยอะๆต้องทำอีกไหมเพราะว่าเขาถูกให้บ่อย
อืม
แล้วก็มีโชคนั่นนั่นนี่หลายๆอย่างเขาเป็นคนบุญทั้งครอบครัวนะ ฝากพี่น้องทุกคนนะครับ บุญนะครับ หนึ่งการอนุโมทนา เป็นบุญที่สุดยอดครับ ที่เรา แม้ไม่ต้องไปทำอะไรเราโมทนาเราก็ได้นะ ข้อที่สองก็คือ บุญของการถวาย บริจาคครับ เราเริ่มมีนะครับก็ถวายบริจาคครับนี่ก็เป็นบุญนะครับบุญข้อที่สามนะครับสะพานบุญ เราเริ่มเชื่อมหาคนนั้นคนนี้นะครับ นี่ก็เป็นบุญนะครับ วิธีทำนะครับบุญได้ที่สี่ก็คือเราลงแรงกายเราอย่างเงี้ยเราเดินขึ้นเขามาเราลงแรงกายใช่ไหม เราเอากำลังกายแล้วก็กำลังใจมาด้วยเราจุดธูปอธิษฐานในกำลังจิตกายใจจิตครับสมบูรณ์แล้ว เราทำอะไรครับเราโอนให้ใคร เราโอนให้คนที่กำลังดูคลิป ใครที่ต้องการอนุโมทนาแล้ววนไปอนุโมทนาอีกให้อนุโมทนาบุญที่ข้าพเจ้าได้ลงแรงกายแรงใจแรงจิตนะครับในการสร้างบุญบารมีวันนี้ก็ทั้งทีมคณะ ของเรา EP ของเราตั้งชื่อว่าเข้าป่าล่าถ้ำ หาธรรมชาติแหล่งสักการะบูชา นะครับ ขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ ปรารถนาสิ่งใดผมกดไฟเขียวให้เลยครับ นะฮะให้คุณอนุโมทนาตามที่จิตคุณต้องการเลยนะครับ
อนุมัติ
ครับขอให้ทุกท่านอนุโมทนาพร้อมกันครับ
สาธุ
สา
สาธุ
ธุ
สาธุ
สา ธุ
สำเร็จ นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นเดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องลงข้างล่างเดี๋ยวจะมืดจะค่ำจะลำบากนะครับเพราะเราก็หลุดเส้นทางมาเยอะนะครับเราก็ได้ธงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นบนยอดเขาบนไปชมวิวพาแจ็คไปชมวิวด้านบนนะครับเอาธงขึ้นไปแขวนนะครับเป็นธงธรรมจักรกับธงชาตินะครับอันนี้เราก็นะครับ ช่วงนี้ก็ขอให้แคล้วคลาดนะครับจากภัยพิบัติโรคระบาดทั้งหลายทั้งปวงขอให้ญาติของข้าพเจ้าครอบครัวข้าพเจ้าปลอดภัยนะครับ กัลยาณมิตรนะครับของข้าพเจ้าปลอดภัยนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปกันพี่แจ็คนำ ครับเดี๋ยวเราจะลงละ ค่อยๆลงแล้ว
ไปทางเดิม
ค่อยลงออกทางเดิมครับ แต่เดี๋ยวมันจะมีตรงนั้นพี่แจ็คตรงที่พี่แจ็คเดินไปดูที่พาทำมันจะมีร่องขึ้นไปมันจะเป็นช่องแล้วไต่ขึ้นช่องนะมันจะขึ้นด้านบน นะครับ นี่เราก็จะลงจะออกจากถ้ำนะครับ ระวังครับ นะครับหินก้อนนี้ก็นะครับสวยงามนะครับอยู่กลางถ้ำก็จินตนาการไปครับนะครับตามความชอบความเชื่อความศรัทธานะครับเราก็นะครับความเชื่อนะครับไม่เคยทำร้ายใครนะครับพี่ชัยขอบารมีด้วย ขอบารมีตรงนั้นนะครับ
ครับ
ตรงนั้นเลยเข้ามาใกล้ๆครับ แตะเลยครับ นะครับสองมือเลยพี่เข้าไปใกล้เลยครับขอบารมีครับแจ็คมาขอเลยแจ็คปั้นบ่อยๆแจ็คต้องมาขอ
มีเงิน
นะครับแจ็คอธิษฐานขอบารมี นะครับ
ข้าแต่ปู่พญานาคองค์รวม แห่งหมู่นาคานาคีทั้งหลาย ข้าพเจ้าหมอชัยใจดี ถ้าว่าองค์ท่าน